เฟซไลน์ไอจีได้ไหม ท่านเจ้าบ่ยอมให้อายคงเสียใจ แค่เขาไม่ได้ ไอ้ก็ดีใจคักหลายอีหลี ตัดสินใจเดินเข้าไปถามว่าคนงามมีแฟนแล้วไป ก็ยิ่งได้คุยก็ยิ่งถูกใจ ท่าทางของเธอช่างไม่เหมือนใครเป็นตาฮักอีหลี เธอช่างตะมูตะมูตะมีเป็นตาฮักหลายเธอช่างน่ารักตะมูตะมีเป็นตาแพงหลายเธออย่ามาทำตะมูตะมีแถวนี้ได้เพราะว่าลงคนง่ายเธอช่างตะมูตะมูตะมีเป็นตาฮักหลายเธอช่างน่ารักตะมูตะมีเป็นตาแพงหลายเธออย่ามาทำตะมูตะมีแถวนี้ได้เพราะว่าลงคนง่าย ได้ฮักใครแล้วก็ฮักเบิดใจ ฮักผู้ใดแล้วก็ฮักคนเดียวตลอดไป แล้วเธอสิฮักอายคนนี้ได้ไหมบอกอายแน่ติ Yeah, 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 yeah,
อืมฝีมือฝีมือ
yeah, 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 yeah. ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตคุยด้วยหน่อย
ครับ
นะครับเราดูแล้วเราไม่ต้องไม่ธรรมดาแน่เลย
ครับผม
นะครับเราเรียน เล่นดนตรีมานานยัง
ก็ตั้งแต่ประมาณสัก10 กว่าขวบครับ
เหรอ
ครับ
แล้วปกติเนี่ยได้เล่นที่ไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแต่งตัวอย่างเงี้ยเราว่า มันเป็นที่เอกลักษณ์หรือว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่า
เอกลักษณ์ครับผม เอกลักษณ์ครับผม
พอดูแล้วฝีมือ
มันชิวๆครับผมชอบแต่งตัวชิวๆ
ฝีไม้ลายมือดนตรีของเราไม่ธรรมดาเลย
ครับ
แล้วปกติเราเคยไปเล่นที่ไหนเปิดหมวกที่ไหนบ้าง
ก็เปิดหมวกกันแถวตรงนี้บ้างตรง ลานย่าโมฝั่งโน้นบ้างตรงนู้นบ้างแล้วก็แต่บางวันไปตลาดบ้างครับ
อ๋อ ฝีมือไม่ธรรมดาเลย
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ แล้วก็ว่าแล้วบ้านเราอยู่ในโคราชนี่ไหม
อ๋อมาพักอยู่ที่โคราชครับ
เหรอครับ
ไม่ได้มาอยู่
แล้วก็คืออันนี้ก็พอดีว่ามีงานแล้วก็มา
ครับ
เล่นมาเปิดหมวกที่นี่หรือเราก็หาอุปกรณ์ง่ายๆแบบนี้มานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเราก็เหมือนให้ มันก็เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย
ครับผมเป็นธรรมชาติอย่างนี้เลย
โอ้ยอยากจะฝากอะไรไปถึงอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักดนตรีบ้างที่หรือว่าคนที่กำลังจะ เล่นหัดเล่นดนตรีเนี่ยเฮ้ยดนตรีเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นสิ่งที่มัน
อันดับแรกเลยที่ผมไปฝากครับผมถ้าคนเรานะถ้าคิดจะเล่นดนตรีจริงๆเนี่ย อันดับแรกเลยคือเราต้องใจรักมันจริง ถ้าใจรัก